โอ้อยู่ครับยังอยู่เลย โอ้ ตัวยังไง โอ้หลังนี่หลังนี่ดูดู ดิ้นลุยไลลุยไลเลย นี่ครับ โอ้โห โหนี่หมันเลยวะ กินเลี้ยงหลังเลยนี่ เออแล้ว โอ้ใส่งามอยู่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นเบ็ดด้วยกันครับ มาครับผม มาพอหลังนี่ครับ แต่ว่าได้ไป สองตัว อันนี้กันจมอีกแล้วครับนี่ มามาแต่ว่าได้ตัวแรกไปแล้วก็เออ ได้มาอีกตัวหนึ่งนี่เจ้ามานี่ได้อีกแล้วครับนี่ ได้ปลาดุก โอ้ยังดิ้นดีอยู่ครับ โอ้ ปลาดุกหรือปลากอ ปลาดุกหรือปลากอ เดี๋ยว อันนี้ขึ้นแล้วครับ หนึ่งสอง เออ ปลาดุกครับนี่ ได้เหยื่อปลอมมาพร้อม มันไปปั้นเหยื่อปลอมเขามาพร้อมครับนี่ สงสัยเขาติเหยื่อปลอมแล้วมันติดติดเออมันขาด นี่ครับได้ปลาดุกใส่งามๆครับผม ได้ปลาดุกแถมเหยื่อปลอมครับ มาพอหลังนี่อีก กันก็จมๆเหมือนกัน อืม อยู่กันนะ โอ้ติดอย่างครับ ติดอย่าง เอ้าติดเนี่ยอุ้ย เอ้าได้เหมือนกันครับมันปลาไปปันเนี่ยทั้งลุ่ม โอ้ดีบรุษอ่ะ ลากขึ้นได้ก่อนเหรอ โอ้มาเอา โอ้ไม่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ตายแล้วครับผม ใส่งามๆเลยครับ หอหลังนี้ครับ โอ้กันโกง กันโกงของน้องเลยดูติดอย่างไรนะ อยู่ก็อยู่ก็ โอ้ปลาดุกครับเดสมอเล่ละ นี่ครับ ปลาดุกใส่งามๆครับ แต่มันเดสมอเล่ละตายแล้วครับ มาดูหลังนี่ครับ ดู ดูกันเลย นี่ครับ เอามาลุ้นด้วยกันครับผม โอ้อยู่ครับยังอยู่เลย โอ้ ตัวยังไง เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย โอ้ยอย่าลุดอย่าลุด โอ้ดูตัว ยังไงครับ นี่ โอ้โหโอ้โห โอ้หลังนี่หลังนี่ดูดู ดิลุยไลลุยไลเลย นี่ครับ โอ้โห โหนี่หมันเลยวะ กินเลี้ยงหลังเลยนี่ เออลากขึ้น อุ๊บนี่โอ้โหดูไส้ ไส้งามๆครับผม โอ้กินติดหลังเลยครับผมเลี้ยงหลังเลย โอ้ใส่งามๆครับ ปลาดุกใส่งามๆ อือ เนี่ยครับผมใส่งามๆครับ หน้ามันเริ่มขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่ายังลงอยู่เลย ไม่ได้ครับ คันนี้หายไปไหน เอ้าไม่ได้หายครับนี่ นี่ นี่ครับอยู่นี่ ลองพอมันครับ มาลุ้นด้วยกันครับผม โอ้เจอละ นี่ครับปลาก้อ เกือบลุด นี่ครับ ปลาก้อใส่ใหญ่อยู่ครับผม ได้ปลาก้อครับ เซ็ต มากล้องด้องเลย ตัวสื่อก็เด้อเลย ใส่งามๆอยู่เด้อ เออขอหลังนี่แต่ว่าได้ปลากอใหญ่ไปตัวหนึ่งครับนี่ เงียบ อืมมาแล้วเงียบ หลังนี้ก็เงียบ บ่มาเลยหลังนี้ หลังนี้ เอ๊ะกันเปียะๆด้วยนี่ มาห่อกันเปียะๆนั่นว่าแล้วครับ เออ โอ้ใส่งามอยู่ครับ นี่ครับผม ใส่อย่างงามครับ คันนี้ก็เงียบครับ คันโบเปียะ บ่มีรุ่น เออยังดิ้นอยู่เลยนี่คันนี้ นี่ครับ อุ้ยปลายังไง ปลาหมอ ห้ามไปกันนี่มันแต่ปลาหมอ เออ โอ้ เลือดออกเลย นี่ครับปลาหมอใส่งามๆครับ มาคันนี้ เออหายอีกแล้วคันหายครับ คันหายหรือคันจม เอออย่าบอกนะว่าคันหายอ่ะ อือ โอ้นี่ครับนี่บ่หายบ่หาย นี่นี่ โอ้คันหาย โอ้นี่ครับ เจอตัวแล้วนี่ กดดูลุยไล่ลุยไล่อยู่นี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าดีดน้ำอีกเด้อ โอ้มิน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 น้อยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจับตัวก่อนครับ จับกดเลย โอ้ติดหมิ่นหน่อยเดียวนี่ แต่ก็เหนียวอยู่เด้อ อืมครับ ใส่งามๆเลย ติดหมิ่นนิดหน่อยเดียวครับผม ไปเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับผม เก็บแล้วล่ะครับเบ็ดสาวกว่าหลังครับผม โอ้อย่างมันวันนี้ปลาดุกก็ได้หลาย ปลากอได้ตัวเดียวครับได้ปลาหมออีกตัวหนึ่งผลงานติดได้ครับผม นี่ครับผลงานติดได้เจ้านี่ โอ้โห ได้หลายตัวอยู่ครับ หมานปอตะคืนเลยตะคืนกับหมานครับ ดูเจ้านี่ได้ ปลาดุกหลายตัวอยู่ครับได้ปลากอตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลาหมออีกตัวหนึ่งครับ โอ้หมานได้แล้วครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมถ้ามาคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังเด้อครับกับ YouTube ช่องอ้ายเบิร์ดสายลุยครับเอาไว้คลิปหน้าป้ากันใหม่ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ น่าจะเป็นหลังสงกรานต์พุ่นละครับป้ากันครับผม